อ่ะ มากันที่อีกหนึ่งคนต้องบอกว่าไปเป็นพิธีกรในงานเปิดตัวคอนเสิร์ตและโปรเจกต์อัลบั้ม
ครับ
ยี่สิบสอง ของพี่เบิร์ดนะฮะ ก็คือป๋าเต็ด
ฮะ
ยุทธนานะฮะ นักข่าวก็เลยถือโอกาสอัปเดตกันหน่อย เทศกาลดนตรี Big Mountain ต้องบอกว่าเป็นงานประจำปีที่แฟนๆ รอคอยนะฮะ ต้องบอกว่าป๋าเต็ดคอนเฟิร์มบอกว่าปีนี้จัดแน่นอน สิบถึงสิบเอ็ด ธันวาคมที่ The Ocean เขาใหญ่ที่เดิมนะฮะเพิ่มเติมคือได้พื้นที่กว้างมากขึ้นอีกนะฮะป๋าเต็ดบอกว่า
อืม
Big Mountain ปีนี้จะไม่เหมือนทุกปีที่เคยจัดมานะฮะ ใครที่เคยไปแล้วเนี่ยให้ลืมพลาดงานปีก่อนได้อย่างแน่นอน ส่วน list รายชื่อศิลปินตอนนี้เต็มจนล้นแล้วนะฮะ เพราะศิลปินส่วนใหญ่อะได้ล็อกคิวไว้สำหรับ Big Mountain โดยเฉพาะ
ครับ
เพราะทุกคนอ่ะก็คิดถึงการเล่นคอนเสิร์ตหลังจากที่ไม่เล่นคอนเสิร์ตใหญ่ๆมานานนะฮะ ซึ่งก็มีศิลปินขาประจำของ Big Mountain รวมถึงศิลปินที่ยังไม่เคยได้ขึ้น Big Mountain หลายคนเหมือนกันนะก็มาขึ้นในครั้งนี้นะฮะ
อืม
มาตรการความปลอดภัยป๋าเต็ดบอกว่าโอ้โหเตรียมแผนรับมือไว้หลายแผนมากๆแต่คิดว่าช่วงปลายปีอ่ะสถานการณ์ต่างๆน่าจะดีขึ้นกว่าตอนนี้นะฮะ
ครับ
และจากที่ได้เห็นการจัดการแข่งขันศึกแดงเดือดที่ราชมังเนี่ยแหละมีผู้ชมกว่า ห้าหมื่น คน แล้วก็ไม่ได้มีการนั่งเว้นที่นั่งกันแล้วนะฮะก็มั่นใจว่า Big Mountain ปีนี้ก็สามารถเปิดรับคนดูได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเหมือนกันนะฮะแต่อาจจะมีการโชว์ผลการฉีดวัคซีนผลการ
อืม
เอ ที เค แบบไม่เกินสี่ชั่วโมงที่หน้างานทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะต้องดูสถานการณ์อีกทีนะฮะอ่ะไปฟังป๋าเต็ดกันก่อนฮะ
อืม
คือศิลปินทุกคนก็ก็ไม่ได้เล่นงานสเกลใหญ่ๆอย่างนี้มานานนะมีรายชื่อที่อยู่ในตารางโชว์แล้วแล้วก็รายชื่อที่ทดเอาไว้ก่อนเพราะว่าที่เล่นไม่พอแล้วเนี่ยซึ่งผมก็จะไปดูว่าขนาดชื่อที่ถูกทดเอาไว้เนี่ยก็ยังแบบจริงเหรอคนนี้ยังไม่ได้เล่นอีกเหรอเรื่องเรื่องมาตรการอย่างก่อนอื่นต้องบอกว่ามันเราก็จะปฏิบัติตาม สิ่งที่ทางการกำหนดมาโดยเคร่งครัดนะฮะแต่ก็ความจริงก็ง่ายๆเลยเราเพิ่งผ่านศึกแดงเดือดไปก็คือสามารถนั่งติดกันได้เต็มพื้นที่แต่ยังต้องใส่หน้ากากอยู่ซึ่งผมว่า make sense ผมว่ามันประมาณเนี้ยกำลังกำลังดีใช่อยู่กันโดยโดยเฉพาะงานเรามันเป็นงานแบบกลางแจ้งด้วยอ่ะนะฮะมันก็อาจจะสามารถเราเห็นตัวอย่างแล้วว่าตอนนี้ผู้คนก็เริ่มทยอยกลับมาไม่ว่าจะเราเห็นบรรยากาศที่สยามสแควร์อย่างเงี้ยที่แบบมีดนตรีบนถนนเราเห็นการฉายหนังกลางแปลงในกรุงเทพเราเห็นศึกแดงเดือดเราเห็นเทศกาลงานต่างๆที่กลับมาซึ่งซึ่งเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องที่ เราก็เชื่อว่า ทุกคนน่าจะเริ่ม adapt เข้ากับสิ่งที่คือเราอยู่กับมันนะเราอยู่กับไอ้ไอ้สถานการณ์โควิดกันได้อย่างเข้าใจมากขึ้น
อ่า
อ่ะนอกจากศิลปินมืออาชีพแล้วเห็นว่าป๋าเต็ดเขารับสมัครด้วยนะสำหรับวงดนตรีของนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาคุณ
อ่า
ให้มาออดิชั่นกันเขาเรียกเป็นโปรเจกต์
อ๋อ
Award แล้วก็จะมีการคัดเลือกกันน่าจะวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้จะมีการคัดเลือกวงดนตรีของนักเรียนนักศึกษาในโคราชเนี่ยว่าใครจะได้ขึ้นเวทีของ
อืม
Big Mountain นะครับตอนนี้คัดมาเหลือ สิบ วงสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะคัดกันอีก ยี่สิบห้า กรกฎาคม
อื
นะฮะ
มฉันอยากไปขายข้าวไข่เจียวอ่ะเนี่ยเนี่ย ฉันอยากไปขายฉันเคยคิดนะ
ไม่ได้อยากไปดูดนตรีอยากไปขายข้าวไข่เจียว
ฉันเคยคิดว่าอยากไปขายข้าวไข่เจียวนะคือขายแล้วคือรวยอ่ะ
เออ
รวยอ่ะวันนี้คือรวยเลยอ่ะ
ต้องขนไข่ไปกี่แผงเดียว
อืม ซื้อไปเยอะๆเลย
เออ
แต่ก็อยากไปเที่ยวเหมือนกัน
บรรยากาศแบบนี้เชื่อว่า
ดีโอเชียนเขาใหญ่มันมีที่พักให้ขายให้จองใช่ไหม
เต็มหรือยังก่อนตอนเนี้ย
เต็มหรือยังก่อนเออ
วันนั้นอะ
ไม่แต่ปัดเต้จะจัดได้ใช่ไหมฮะปีนี้จะไม่มีปัญหาอีกใช่ไหมฮะจำได้ปีที่แล้วโอ้โห
อ้าวเขาบอกราชมัง
อึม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 โอ้โหหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้จำได้เลยตาตึงใครไปก็คือเสียอารมณ์คือแบบเหมือนงานยกเลิกอะไรอย่างนี้ก็จัดได้แบบไม่เต็มเม็ด จำนะฮะอ่ะ แต่จริงๆฉันว่าปลายปีก็ต้องจัดได้แล้วแหละถ้าจัดไม่ได้อีกก็ศิลปินก็เหนื่อยนะ
อ่า อืม
เหนื่อยหน่อยนะเพราะว่างานก็หายไปเยอะนะฮะ